แล้วดูเพื่อนผมครับมันตักอะไรมาก็ไม่รู้ครับ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยรู้จักแม่กินมาด้วย
สวัสดีครับก็วันนี้ก็อยู่ใน stream ช่องผมนะครับผมก็จะมากิน ไม่ใช่ดิผมจะมาเล่นแบบ หมูกระทะนะครับผม ของแบงค์ของไม่รู้ครับ ขอไม่โปรโมทดีกว่านะครับ โอเค เข้ามาเลยนะครับผม จริงๆก็อยู่ใน map เลยแหละครับ เดี๋ยวผมจะไปกินหมูกระทะก่อน
ไม่ได้สติไม่รู้
นี่นะครับโต๊ะหมูกระทะของผมก็จะมีกอข้าวเพื่อนผมนะครับผม แล้วก็
คุณแดง
นั่งก่อนนะครับ เพราะว่าเกมนี้ถ้าไม่นั่งคือเราจะกินไม่ได้
เสือ
แล้วไปเอาฟักทองมาจากไหนเนี่ย ฟักทองหรือแครอทถามหน่อย
กูแม่
ฟักทองหรือแครอท
ใครไม่แย่งกูย่างวะ
เขากินกุ้งก่อน เอ้าขโมยอ๋อ แล้วก็ขโมยกุ้งกูโอเค นี่นะครับผม
กุ้งกู กูบอกกูขโมยกุ้งกู
เงื่อนไขของเกมนี้ก็คือ รอจนกว่าหมูมันจะสุกที่มัน รอจนกว่า ของที่เราเอาไปปิ้งนี่มันจะสุกนะครับผม
ชึบ อร่อยมาก ไอ้พวกอี live stream จริงวะเนี่ยคนน่าจะขำตายอ่ะ
จริงไรจริง
ดิม เอ้า โอ้เขาไม่ขับตายมาเถอะกูว่าหมูเยอะขนาดนี้
หาว่าไม่ได้ stream หรือก็ stream จริงเลย
ทำไมไม่โชว์กันได้วะ
ไม่รู้ ในนี้ก็ยังคุยได้นี่
มึงแดก ต่อ
stream ดีไม่มีคนดู
มึง stream ดี โอ้ย stream ปลอมมาเนี่ย stream เล่นมาเนี่ย
stream จริง ไม่ได้ stream เล่น stream จริง โหหมูเต็มกระทะเลยอันเนี้ย
กินหมดแล้วไม่สนใคร
แล้วจะกินหมดป่ะเนี่ยฮะถามหน่อยกินหมดไหม เต็มจานเลยนะ
หมด
เอา แย่งคุณแม่งโอเค อยู่ไหนลงจานโอเค อยากไปอีกนะเนี่ยกินหมูกระทะเนี่ย
เฮ้ย หยิบเขาจานแล้วจะหยิบเขาปาก
จะกิน แล้วมันจะกินถึงไหมเนี่ยฮะขาก็สั้นตัวก็บวม
กินหมดอะกินหมดอะแล้วกินได้อะ กินหมดกิน นี่เหลือนิดเดียวแล้วไม่เยอะหรอกแค่นิดเดียวเอง กูไม่ได้อ้วนมากขนาดนั้นหรอกดีโม่มาบูลลี่เพื่อนโอ้ห่วยว่ะ เนี่ยตัวละครกูไม่เห็นจะบวมเลย ไม่บวมนะ เห็นไหม บวมตรงไหนไม่เห็นจะบวม จริงๆก็ใส่ขึ้นหมดเลย โอ้ เดี๋ยวบีมกินต่ออย่าเพิ่งค้างอย่ากินต่อเลย หมด ตอนนี้ราคาที่ 100
อันนี้ถามก่อนนะว่าตัวละครของผมหมดไปกี่ Robux ไปเดากันเองเถอะ ไม่ต่ำกว่า
ตัวละครกู502 Robux กำลังเพื่อนกิน
อย่าแย่งหมูกูกินนะ
อ่า ก็จะ พักย่างหมูกินเนี่ย
ไส้ขอกินไส้กรอกก่อน
หนึ่งไม่เก็บ เก็บ
จิ้มน้ำจิ้มก่อนนะอร่อย
เก็บ โอ้ ใช่เพื่อนอยู่ เออย่า แล้ว มึงก็นั่งกินข้าวก่อน
มันก็สตรีมต่อยาวๆนะครับผม ไส้กรอก อร่อย โอเค โอเคนะครับ ก็ ไปละ บ๊ายบายครับ อิอิ